มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ dtac ในระบบเติมเงินประจำเดือน มีนาคม 2568 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในเทปนี้เนี่ย จะรวมในส่วนของตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วสำหรับคนที่ใช้ซิม dtac ในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะดูในเทปกันต่อไปนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมกันก่อนครับ เพราะว่าในเทปนี้เนี่ยจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิม แล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ดูทางช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ ไม่กดติดตามก็ได้ครับ แล้วแต่คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเข้ามาดูเข้ามาชมเนี่ยระบบก็จะเป็นการนับยอดในการเข้าชมแล้วนะครับ จะกดติดตามหรือไม่กดติดตามก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการกดติดตาม นั่นคือกำลังแรงใจครับที่ส่งมอบให้กับช่อง YouTube ช่องนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ตามแต่นะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เราไปดูอันนี้ก่อนนะครับ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมครับ 0993154905 เนี่ยประชาสัมพันธ์ ข่าวให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวงานบุญงานการกุศล งานวัดงานมัสยิดนะครับ งานอื่นๆก็จะเป็นในส่วนของเลี้ยงน้ำชา งานศพงานบวชงานแต่งงานทั่วๆไปครับ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆกันได้เลยนะครับ สามารถที่จะฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับ หรือจะติดต่อฝากข่าวประชาสัมพันธ์ไว้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้เช่นกันนะครับ เขาพร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ ข่าวงานบุญงานวัดงานมัสยิด งานการกุศลต่างๆให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ แล้วก็สำหรับการร่วมกันลงโฆษณานะครับ 30 เทป 1,000 บาทครับ หรือจะแบ่งเป็นเทปเทปละ 100 บาทก็ได้ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเอาในรูปแบบไหนนะครับ เรามีสื่อโซเชียลที่พร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ธุรกิจของท่านกันให้เป็นที่รู้จักกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นสำหรับในเทปนี้นะครับ มันจะเป็นตัวเน็ตไม่อั้นลดสปีดมาลดความเร็วครับ เป็นตัวเน็ตที่แต่ค่อนข้างที่จะราคามันก็เหมือนเดิมครับโปรโมชั่นเน็ตไม่อั้นเนี่ยตอนนี้มันไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ มันไม่มีอะไรที่มันอัปเดตใหม่ครับ มันอยู่เหมือนเดิมมีเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวที่เป็นเน็ตไม่อั้นลดสปีดมาลดความเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเอาราคาที่มันถูกๆกว่านี้ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เน็ตราคาถูกๆที่เป็นไม่อั้นลดสปีดมาลดความเร็วเนี่ยตอนนี้มันไม่มีแล้วครับ มันจะไปดูที่เป็นของเบอร์ใหม่นะครับ ของเบอร์ใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูในถัดๆไปอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ในเทปนี้แหละ แล้วทีนี้เนี่ยในส่วนของ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Motion Net ที่เป็นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วราคานี้รวมภาษีแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่ สมัครได้ทุกเบอร์นะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยสามารถที่จะกดสมัครกันได้เลยนะครับ เรามาดูตัวเลขกันก่อนนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว1เมก1เมกเนี่ยราคา 803 บาทนะครับ อันเนี้ยจะใช้งานได้ยาวๆกันเลยทีเดียว90 วัน นะครับ กดรหัสดอกจัน104 ดอกจัน591 ดอกจัน8488034 สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ นี่คือตัวแรกครับ ความเร็ว1เมกเนี่ยก็พอที่จะถูๆไถๆกันไปได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่เน้นความเร็วเยอะนะครับ เน้นได้พอได้มีได้ใช้นะครับ มันสามารถที่จะตอบแชทตอบอะไรได้ครับ ดูข้อมูลนู่นนี่นั่นได้ แต่มันจะช้าๆนิดหนึ่งนะครับ สามารถที่จะเข้าแอปธนาคารได้ครับ แต่เราต้องรอระบบมันอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย1เมกก็สามารถที่จะใช้งานได้ครับ ถ้าใครจะเอา1เมกก็กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับ หรือจะเป็นต่อมานะครับ1เมก1,284 บาท อันเนี้ยใช้งานได้ยาวๆกันเลย 180 วันนะครับ ก็กดรหัสดอกจัน104 ดอกจัน592 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวของ1เมกราคา 1,926 บาท อันเนี้ยคือใช้งานได้นาน 365 วันกันเต็มๆนะครับ แล้วก็รหัสในการกดสมัครดอกจัน104 ดอกจัน593 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวของ4เมกครับ4เมกเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับ4เมกราคา 1,096 บาท อันนี้ใช้งานได้นาน 90 วันกันเต็มๆนะครับ จ่ายทีเดียวเล่นกันระยะยาวเลยครับ 90 วัน หรือ 180 วัน หรือ 365 วันนะครับ มันจ่ายเงินก้อนจ่ายทีเดียวนะครับ เล่นๆกันไปยาวๆครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ กดรหัสดอกจัน104 ดอกจัน594 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาจะเป็นตัว4เมก1,498 บาท อันนี้ราคานี้ใช้งานได้นาน 180 วันนะครับ กดรหัสดอกจัน104 ดอกจัน595 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัว4เมก2,675 บาทเนี่ยใช้งานได้นาน 365 วันครับ กดดอกจัน104 ดอกจัน596 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ เดี๋ยวผมขอยัดซูมขยายขึ้นไปนิดนึงครับ นี่ครับ โอเคครับ ต่อมานะจะเป็นตัว4เมก4เมก696 บาท ใช้งานได้นาน 30 วันนะครับ ก็กดดอกจัน104 ดอกจัน389 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวของ10เมกนะครับ10เมกก็คือจะเร็วขึ้นมาอีกนะครับ แต่ราคามันก็จะสูงขึ้นนะครับ ราคา 1,711 บาทครับ ใช้งานได้นาน 90 วันกันเต็มๆนะครับ กดรหัสดอกจัน104 ดอกจัน598 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อมาเป็นตัว10เมกนะครับ ราคา 2,139 บาท ใช้งานได้นาน 180 วันนะครับ กดดอกจัน104 ดอกจัน578 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อมาเป็นตัว10เมกราคา 3,745 บาทนะครับ ใช้งานได้นาน 365 วัน กดรหัสในการสมัครดอกจัน104 ดอกจัน579 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อมาเป็นตัวของ 10 เมกนะครับ354 บาทนาน 7 วัน อันนี้กดรหัสดอกจัน104 ดอกจัน398 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วถูกออกนะครับ ต่อมาเป็นตัว 10 เมก 1,188 บาทใช้งานได้นาน 30 วันนะครับ กดรหัสดอกจัน104 ดอกจัน597 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นตัวของ 1 เมกแล้วก็แถมโทรฟรี dtac อย่างเดียวนะครับ ราคา 139 บาทนาน 7 วันกดดอกจัน104 ดอกจัน77 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อมาเป็นตัว 1 เมกแถมโทรฟรีเบอร์ dtac อย่างเดียว 535 บาทนาน 30 วันกดดอกจัน104 ดอกจัน97 ดอกจัน1ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ต่อมาเป็นตัว 4 เมกครับแถมโทรฟรี dtac อย่างเดียวราคา 246 บาทนาน 7 วัน กดดอกจัน104 ดอกจัน78 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเป็นตัว 4 เมก โทรฟรีเบอร์ dtac อย่างเดียวครับ ราคา 696 บาทนาน 30 วันกดดอกจัน104 ดอกจัน98 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเป็นตัว 10 เมกครับโทรฟรีเบอร์ dtac อย่างเดียวราคา 375 บาทนาน 7 วันกดดอกจัน104 ดอกจัน79 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือแพ็กเกจโปรโมชั่นชุดแรกที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นตัวต่อไปครับสำหรับ dtac ในระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้สมัครได้หมดเลยทุกเบอร์เช่นกันขอให้เป็นในระบบเติมเงินนะครับตัวเนี้ยจะเป็น 4 เมกครับ 4 เมกแถมโทรฟรีเบอร์ dtac เนี่ยราคา 470 บาทนาน 30 วัน ผมว่าตัวนี้น่าจะถูกกว่าเมื่อกี้นะครับ กดรหัสดอกจัน104 ดอกจัน236 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น 2 เมกแถมโทรฟรีเบอร์ dtac อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ราคา 380 บาทนาน 30 วันกดรหัสดอกจัน104 ดอกจัน27ดอกจัน237นะครับ ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ นี่คือแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวต่อมานะครับ ฝากคุณผู้ชมครับกดติดตามทางช่อง YouTube ของมาจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เรามาดูตัวต่อมาครับสำหรับตัวนี้อาจจะเป็นเบอร์ใหม่นะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมครับตัวนี้ สมัครได้เลยนะครับ dtac ในระบบเติมเงินความเร็ว 10 เมกะบิต per sec ครับ 482 บาทนาน 30 วันกันเต็มๆนะครับเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับกดรหัสดอกจัน104 ดอกจัน798 ดอกจัน848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ สมัครได้อยู่นะเดือนมีนาคม 2568 นะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ครับ กดติดตามทางช่อง YouTube ของหมอจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ ต่อมาครับ ตอนนี้จะเป็นตัวของเน็ตไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแต่มันราคาจะถูกลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็เป็น สำหรับเปิดเบอร์ใหม่นะครับ อันนี้คือเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะต้องเป็นเบอร์ซิมที่เป็นซิมพม่าซิมกัมพูชา นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นตัวซิมไทยเนี่ยนะครับแต่เอามาขายพวกพม่าเอามาขายพวกกัมพูชานะครับถ้าเป็นซองที่เป็นภาษาไทยเนี่ยเขามันไม่ค่อยซื้อนะครับเขาแต่ละค่ายมือถือเขาเลยทำที่เป็นซองที่เป็นแยกไปเลยครับแยกซิมพม่าซิมกัมพูชานะครับแยกมาเพื่อที่จะให้ขายกับกลุ่มของพวกนี้ นะครับตัวเนี้ยเขาบอกว่าในช่วงของ30วันแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวเน็ตอยู่ที่ 55 GB ก่อนนะครับเน็ตจะจำกัดความเร็วก่อนเนี่ยเน็ตจะจำกัดปริมาณก่อนในช่วงของ30วันแรกนะครับ เน็ตเนี่ย250 บาทนะครับ พอพ้น30วันแรกไปแล้วนะครับก็คือตั้งแต่รอบที่2เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นตัวเน็ตไม่อั้น max speed มันลดความเร็ว8เมกนะครับแล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันนะครับแต่30วันแรกเนี่ยจำกัด 55 GB ก่อนนะครับ30วันแรกเนี่ยเล่นเบาๆกันก่อนส่วนหลังจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ยให้มันเลย30วันแรกไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็เล่นแบบยาวๆกันได้เลยนะครับ เล่นได้เล่นเอาได้เลยครับแต่ต้องเป็นรอบที่2เป็นต้นไปนะครับคือให้มันหลังจาก30วันแรกไปแล้วน่ะเราเล่นได้เล่นเอาได้เลยปล่อย hotspot ได้เต็มที่นะครับแต่อันเนี้ยคือมันจะต้องเป็นเบอร์ใหม่อย่างเดียวนะครับแล้วก็เป็นเบอร์ซิมของพม่าซิมของกัมพูชา dtac กับ True ครับโปรโมชั่นตัวนี้ dtac กับ True ครับใครจะเอา True ใครจะเอา dtac ก็ไปหาซื้อตามร้านมือถือทั่วๆไปได้เลยครับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับแคปหน้าจอนี้ไว้แล้วไปบอกกับทางเจ้าของร้านถามดูว่ามีโปรโมชั่นนี้ไหมนะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวค่อยติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นราคาที่มันถูกๆฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบาชอมเนซิมกันด้วยนะครับต่อมาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มันเปิดเบอร์ใหม่เหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่แล้วก็ยังสมัครแพ็กเกจได้อยู่นะตอนนี้มีนาคม 2568 ครับ ของ dtac กับของ AIS ไม่ใช่สิของ dtac กับของ True ในระบบเติมเงินนะครับ True จะเอา True ก็สมัครโปรโมชั่นนี้ได้ซื้อเบอร์ใหม่นะครับเอาของ dtac ก็ซื้อเบอร์ใหม่โปรโมชั่นนี้ได้นะครับเป็นซิม อันเนี้ยมันจะเป็นซิมพม่าซิมกัมพูชาเหมือนกันนะครับของ True ก็เหมือนกันครับ True ที่เป็นซิมพม่าซิมกัมพูชานะครับแต่ถ้าเป็นซิมแฮปปี้ซิมเน็ตซิมฮัลโหลเนี่ยมันสมัครไม่ได้สำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับแต่ต้องย้ำว่าเป็นซิมพม่ากับซิมกัมพูชาซิมแบบนี้ครับซิมแบบนี้นะครับซิมแบบนี้ครับเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับถามร้านค้าเขาดูว่ามีแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้อยู่ไหมนะครับถ้ามีก็ให้เขาดำเนินการสมัครให้เลยเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครได้เลยนะครับให้ร้านค้าสมัครให้นะครับมันไม่มีรหัสในการสมัครครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นการจำกัดอยู่นะครับ30 วันแรกนะมันจะจำกัดอยู่ที่ 80 GB ครับ20บวก60 ก็เป็น 80 GB นะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันครับราคาเน็ตเนี่ย300 บาทอายุการใช้งาน 30 วันใน 30 วันแรกนะครับหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวเน็ตไม่ speed มันลดความเร็วที่ 15 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายในราคา 300 บาทเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจง่ายๆนะครับว่า 30 วันแรกเนี่ยจำกัดการใช้งานอยู่ที่ 80 GB เมื่อครบแล้วความเร็วก็จะหมุนแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันยังไม่ครบ 30 วันก็ตามแต่นะครับ แต่พอรอบที่ 2 เป็นต้นไปเนี่ยหลัง 30 วันแรกเป็นต้นไปเนี่ยรอบที่ 2 เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเป็นตัวเน็ตไม่อั้นนะครับเล่นได้เล่นเอาเล่นเยอะยิ่งดีครับแต่จะต้องเป็นรอบที่ 2 เป็นต้นไปนะครับรอบแรกเนี่ยนะครับ30 วันแรกเนี่ยจำกัดการใช้งานก่อนนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ส่วนแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ทุกเบอร์ครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมตัวนี้สมัครได้หมดเลยทุกเบอร์ 20 เมกะบิต per sec ครับ 509 บาทนะครับแล้วก็ รหัสในการกดสมัครดอกจัน 104 ดอกจัน 879 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ เดือนมีนาคม 2568 ยังสมัครได้อยู่สำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ ถ้าจะเอา 20 เมก 509 บาท ผมว่าคุณผู้ชมมาเสี่ยงเสี่ยงเอาตัวที่เป็น30 15 เมกตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ ถ้าเล่นไม่เยอะนะครับ ถ้าเล่นไม่เยอะในรอบแรกเนี่ยเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ แล้วมันพอรอบต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตัวไม่อั้น 15 เมก แล้วบางทีเราอาจจะได้ตัว 30 เมกแต่ในราคา 350 บาทเนี่ยมันก็จะมีอยู่นะครับ แต่จะเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งดีแทคมันจะนำเสนอโปรโมชั่นราคาที่ถูกลง ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 30 เมกราคา 350 บาท เดี๋ยวค่อยเอาตัวนั้นก็ได้ในรอบต่อๆไปที่มันขึ้นโชว์ในระบบมาให้นะครับ ติดต่อกับร้านสลูคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับ ทาง เพจ Facebook ก็ตรงนี้เลยครับสลูคอมพิวเตอร์สตูล 074 ตรงนี้สาขามะนังตรงนี้นะครับ ก็ติดต่อกันได้เลยนะครับสำหรับร้านสลูคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลหรือจะเป็นการติดต่อทางเบอร์โทร 0826499917 หรือจะเป็นติดต่อผ่าน ID Line นะครับ SARWUTCOMPUTR ครับ เอา ID Line เอาเบอร์มาทำเป็นแอดไลน์ก็ได้เช่นกันนะแอดไลน์ผ่านเบอร์แอดไลน์ผ่าน ID ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ สาขามะนัง 0826499917 ฝากคุณผู้ชม กดติดตามทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันในรอบเดือนมีนาคม 2568 นะครับสำหรับเครือข่าย dtac ในระบบเติมเงินครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรอัปเดตใหม่ๆ ผมจะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ